สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับวันนี้ผมพามาที่หน้าตลาดธาราเช่นเดิมนะครับเป็นยังไงครับผมอยู่หน้าตลาดธารานะครับตอนนี้คอนกรีตได้เทจนเสร็จสมบูรณ์เลยนะครับตรงจุดต่อตรงนี้นะครับบริเวณหน้าตลาดธาราที่ผมเคยมารีวิว เห็นไหมครับตรงตรงนี้เทคอนกรีตจบแล้วนะครับ สมบูรณ์แล้วนะครับโครงการถนนช่วงแต่แยกบ่อเงินจนถึงสถานีลอยฟ้านะครับในฝั่งที่เป็นถนนเดิมและกลับมาสร้างใหม่นะครับโอเคครับผม สมบูรณ์แล้วนะครับ หน้าตลาดธาราและตรงนี้คือชิโนไฮโดร head office นะครับ ตรงนู้นก็จะเป็น สถานีรถไฟสถานีรถไฟฟ้านะครับ ผมจะพามาดูงานถนนที่ผมเคยมารีวิวครั้งที่แล้วนะครับว่างานถนนเนี่ย เขา ทำไปจน เสร็จแล้วนะครับเมื่อก่อนที่ผมมาเนี่ยก็เทคอนกรีตไล่เป็นล็อกล็อกล็อกไปนะครับ แล้วตัวส่วนนี้นะฮะ เขาก็มีการเทคอนกรีต จนจบไปเหมือนกันนะครับ ตรงส่วนนี้ผมเว้นทาง access เอาไว้เพื่อ ที่จะทำสุดท้ายเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะเปิดถนนฝั่งใดฝั่งหนึ่งเพื่อให้รถวิ่งได้นะครับหลังจากนั้นเขาจะเทคอนกรีตไปตรงรอยต่อตรงนี้นะครับ นี่นะเห็นไหมครับเมื่อก่อนนี้ผมมารีวิวให้ดูนะเขากำลังเทคอนกรีตแต่ตอนนี้เทเสร็จแล้วทั้งสองฝั่งเลยนะครับนู่นยาวไปถึงตรงแยกบ่อเงินเลยนะครับส่วนตรงกลางเนี่ยนะครับ เขาก็จะเว้นไว้ตรงหน้าตลาดธารานี่นะครับ เพราะตลาดธาราก็เว้นเอาไว้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาเปิดถนนฝั่งใดฝั่งหนึ่งน่าจะเป็นฝั่งนี้มากกว่านะครับทำทำเป็นทางขึ้นทางนี้ นะครับแล้วจากนั้นก็จะมาเทคอนกรีตปิดเส้นทางนี้นะครับโอเคครับนี่ก็คือ ความก้าวหน้าของงานก่อสร้างถนนสายสามหกนะครับ ตรงหน้าบริเวณตลาดธาราครับ สวัสดีครับผมอยู่หน้าตลาดธารานะครับซึ่งผมจะมารีวิว ตรงจุดที่เป็นรอยต่อสุดท้ายนะครับของงานถนน ทางด้านขวามือผมตรงนั้นคือสถานี รถไฟลพบุรีนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือ ตรงด้านหน้าของ ตลาดธาราครับ วิ่งตรงทางโน้นคือแยกบ่อเงินนะครับตอนนี้ถนนทางฝั่ง ที่รื้อถอนออกนะครับแล้วได้ทำใหม่ ตั้งแต่ สถานีรถไฟลอยฟ้านะครับวิ่งไปถึงแยกบ่อเงินนะครับ ถ้าตรงจุดนี้สำเร็จนะครับ ถนนตรงนี้จะ สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นจุดแรกเลยนะครับ นี่นะ ตรงนี้อยู่บริเวณหน้าตลาดธารานะครับซึ่งมีการ เวนคืนที่เพื่อทำ ถนนใหม่เนี่ยนะครับ เป็นที่แรกเลยนะครับตอนนี้ ก็คือถนนทั้งสองฝั่งเนี่ยเสร็จเป็นที่แรกก็คือตรงจุดนี้เองนะครับหน้าตลาดธาราก็คือ หน้าออฟฟิศใหญ่ของชิโนไฮโดรนะครับ นี่นะฮะเสร็จแล้วนะครับเหลือจุดสุดท้ายในการบรรจบนี่นะครับ ตั้งแต่แยกบ่อเงิน วิ่งไปจนถึง เอ่อสถานีลอยฟ้านะครับ ทั้งสองฝั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ นี่ครับได้เทคอนกรีตไปแล้วบางช่วงนะครับสำหรับวันนี้นะฮะ เขาจะเทคอนกรีตเป็นล็อกๆไปนะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะรอให้คอนกรีตตรงนี้ แห้งแล้วเขาก็จะรื้อแบบนะครับแล้วก็จะมาเทคอนกรีตในล็อกที่เหลือนะครับ แล้วก็เทเป็นทั้งหมดห้าล็อกนะครับ ก็จะเทตัวเล็ก ตัวนี้ตัวโน้นแล้วก็เหลือส่วนว่างไว้เนี่ยเดี๋ยวก็จะเทต่อไปนะครับ ใกล้เสร็จแล้วครับถนนเส้นนี้นะครับ เทคอนกรีตเกือบเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับคือถนน ที่สร้างใหม่นะครับ เสร็จสมบูรณ์แล้วตรงจุดโน้นก็คือถนนที่ นำถนนเก่าแล้วก็ เอามาสร้างใหม่นะครับ ปิดถนนเก่าเพื่อสร้างถนนใหม่ จุดนี้เป็นจุดที่ ถนนเสร็จ เป็นจุดแรกเลยนะครับทั้งสองฝั่งนะครับจะเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งจุดจุดแรกเลยนะครับสองฝั่ง โอเคครับสุดยอดมากนะครับถนนใกล้เสร็จกันแล้วนะครับตอนนี้ ครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับ ผม เดินทางมาจากตลาดธารานะครับวิ่งมา ตรงนี้เป็นสะพานเดิมนะครับ แล้วตรงด้านโน้นก็จะเป็นสถานีรถไฟลอยฟ้านะครับ สะพานนี้เป็นสะพานที่ใหญ่มากเลยนะครับ ซึ่งยังมีสภาพที่สมบูรณ์ เขาจะมีการปรับปรุงนิดนึงนะครับก็คือการที่เอาผิวหน้าการจราจรออกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีการเทคอนกรีต ปรับระดับใหม่หมดเลยนะครับ นี่นะครับสะพานเดิมที่ใช้ได้อยู่ก็ยังใช้นะครับอันไหนที่ใช้ไม่ได้ก็ทุบนะครับแล้วก็ทำใหม่นะครับใช้ไม่ได้นี่เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของความกว้างสะพานมากกว่านะครับความสมบูรณ์เนี่ยโอเคอยู่นะครับ แล้วผมก็ยังเดินมาตรงจุดนี้นะครับที่เป็นจุดต่อของสะพานนะครับ วิ่งตรงไปด้านหน้าเนี่ยนะครับก็จะเป็นสถานีรถไฟลอยฟ้านะครับ เขาก็จะไปหยุดอยู่ตรงสถานีรถไฟลอยฟ้านะครับ ตอนนี้เริ่มต้นจากสถานีรถไฟลอยฟ้าทั้งสองฝั่งเลยนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะ ไปจนถึงแยกบ่อเงินเนี่ยตอนนี้ถนนพูดถึงง่ายๆตรงนี้คือจุดที่เสร็จเป็นจุดแรกทั้งสองฝั่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือจุดแรกที่ผมเฝ้าดูมาตั้งแต่ต้นเลยนะครับตั้งแต่ สถานีรถไฟลอยฟ้า ไปถึงแยกบ่อเงินนะครับ เขาทำ ฝั่งด้านใหม่เนี่ยเสร็จเป็นครั้งแรกเลยนะครับเป็นที่แรก แล้วเมื่อเขาเสร็จเป็นที่แรกปุ๊บเขาก็ มา เอ่อเวนคืนพื้นที่เดิมนะครับ เพื่อที่จะ รื้อถอนแล้ว สร้างใหม่นะครับก็เป็นที่แรกอีกเหมือนกันครับตอนนี้เสร็จแล้วจาก สถานีรถไฟลอยฟ้าไปจนถึงแยกบ่อเงินนะครับตอนนี้ทั้งสองฝั่งเกือบเสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์เรียกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับตอนนี้ โอเคครับผมเดี๋ยวเราวิ่งไปดูตรงฝั่งที่เป็น เอ่อวิ่งกลับไปนะครับจนถึงแยกบ่อเงินดีกว่านะครับ ครับด้านหน้าผมนี่ก็คือแยกบ่อเงินนะครับ ด้านหน้าผมนี่คือแยกบ่อเงินนะครับ ตรงนี้ที่ผม พามารีวิวนะครับ ตลอดเส้นทางนี้เทคอนกรีตเรียบร้อยแล้วนะครับ ถือว่าเป็น สิ่งก่อสร้างถนนที่สำเร็จเป็นจุดแรกเลยนะครับ ตั้งแต่แยกบ่อเงินจนถึงสถานีรถไฟลอยฟ้านะครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ สวัสดีครับ